มาแล้วครับ คนพลิกดวงกลับมาอีกแล้วครับ มาดูกันนะครับ เดือนนี้ดวงตามวันเกิดของคุณจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับ แล้วไปดูกันได้เลยครับ คนเกิดวันศุกร์มาดูกันนะครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร มาดูกันเริ่มตั้งแต่เรื่องทั่วไปนะครับ อืม โดยทั่วไปคนเกิดวันศุกร์ เดือนตุลานี้น่าจะเป็นดวงที่เดือนที่ดีสำหรับคุณนะครับ เป็นเดือนที่คุณรู้สึกมีความสุข โดยเฉพาะกับเรื่องรักๆใกล้ๆเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ การมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนก็ได้ หรือคนรักก็ได้นะครับ คุณจะมีอบอวลไปด้วยเดือนแห่งมิตรภาพที่ดีนะครับ เรียกว่าเดือนเป็นเดือนที่คุณมีความสุข มีความสบายใจนะเข้าเข้ากับคนอื่นได้ดีนะครับ เหมาะกับการช่วงเวลาที่คุณจะพบปะผู้คน พบปะเอ่อออกไปสังคมนะครับ หรือเวลาที่จะสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคนที่คุณรักนะครับ แล้วมาดูเรื่องของการเงินนะ เอ้ย การงานนะครับ การงานของคนเกิดวันศุกร์ อืม การงานเป็น เป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คุณอาจจะมีความเรื่อง เรื่องเครียด เรื่องกุ้ม เรื่องกังวลกับเรื่องงานนะครับ ก็อาจจะหมายความว่างานที่ทำไปมันไม่ได้อย่างใจ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด หรือไม่ก็มีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกกังวล เครียดนะครับ คุณอาจจะวาง วางความคาดหมาย หรือตั้งเป้าอะไรไว้กับเรื่องงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจการ ธุรกิจนะครับ หรือในรายที่กินเงินเดือน รับจ้างนะครับ หรือเป็นฟรีแลนซ์อะไรต่างๆ อาจจะมีเรื่องอะไรมาเข้ามาหนักอกหนักใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแก้ไม่ได้ หรือทำยังไม่ได้ หรือยังทำไม่ได้ดีพอ ทำให้คุณไม่ค่อยพอใจ หรือมีความกังวลว่าจะมีงานเข้ามาไหม อะไรแบบนี้นะครับ หรืองานจะสำเร็จหรือเปล่า มันเป็นช่วงของภาวะที่รู้สึกไม่ค่อยไม่แน่นอนกับ กับงานที่กำลังทำอยู่นะครับ ทำให้คุณมีความเครียด มีความกังวลนะครับ ก็ระวังเรื่องความเครียดจนเกินไปของเรื่องงานนะครับ มาดูเรื่องเงินครับ แล้วเงินจะเป็นอย่างไร นะครับ อืม เงินถือว่าโอเคนะครับ ช่วงเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่เรียกว่าการเงินน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามา คุณอาจกำลังมองหา เอ่อ โอกาสที่ดีข้างหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ และคุณกำลังค้นพบ นะครับ น่าจะเป็นส่งผลให้การเงินของคุณดีขึ้นนะครับ ได้ ถึงแม้ว่างานอาจจะรู้สึกยากลำบาก หรือทำให้คุณกุ้มอกกุ้มใจ แต่การเงินเรียกว่าไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็อาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องใช้จ่ายออกไปบ้างนะครับ เรื่องของสังคม เรื่องของ สิ่งที่มันมีความจำเป็นเกี่ยวกับการวางแผนข้างหน้านะครับ ก็ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วก็วางแผนเรื่องของการเงินให้ดีเท่านั้นเองนะครับ เรื่องของความรักนะครับ ความรักของคนเกิดวันศุกร์ อืม ไพ่ดีตั้งแต่ใบแรกนะครับ เรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ใบนี้ก็มาตอกย้ำนะครับ ความรักเป็นเดือนที่ถือว่าดีมากๆของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ความรักช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้ว เข้าอกเข้าใจกันดีมากนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือ พูดอะไรก็เป็นภาษาดอกไม้นะครับ ลื่นลม ลื่นหู อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าความรักเป็นสีชมพูนะครับ มองไปทางไหนก็มีความสุข มีเป็นความ รักที่เข้าอกเข้าใจกันนะครับ แล้วก็เห็นอกเห็นใจกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับ มีแนวโน้มนะครับว่าคุณกำลังจะมีคู่นะครับ กำลังเจอคนที่ถูกใจ หรือมีคนเข้ามา พบมาชอบคุณนะครับ อาจจะมาจีบนะครับ แล้วก็มาแสดงความรัก ในบางรายถึงขั้นอาจจะตกลงปลงใจแล้วนะครับ อาจจะมีการสู่ขอนะครับ ขอร่วมหอลงโลงนะครับ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขทางด้านความรักของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนะครับ งั้นมาดูเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของคนเกิดวันศุกร์ อืม สุขภาพ เรื่องสุขภาพของคนวันศุกร์จริงๆก็ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงนะ โดยรวมก็สุขภาพน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อย่างมากก็แค่เรื่องของความรู้สึกแปรปรวนทางอารมณ์นะครับ ก็จะส่งผลถึงจิตใจนะฮะ บางทีอาจจะ รู้สึกกลุ้มอกกลุ้มใจได้บางครั้ง บางทีก็อารมณ์ดีนะครับ ก็มันเป็นเรื่องของภาวะความแปรปรวนทางจิตใจทางอารมณ์นะครับ นอกนั้นก็ อาจจะต้องระวังเรื่องของภูมิแพ้นะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องดื่มน้ำเยอะๆสักหน่อยนะครับ เพื่อจะให้ร่างกายมันรู้สึกดีขึ้นนะครับ ก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากสำหรับคนเกิดวันศุกร์เรื่องของสุขภาพนะครับ มาดูว่าแล้วคำแนะนำ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนวันศุกร์นะครับ อืม ไพ่แนะนำว่าช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องรู้จัก เอ่อ วางตัวให้ เอ่อ มีความ เสียสละ นะครับ อาจจะต้องเสียสละบ้าง อาจจะต้อง เอ่อ ใช้วางตัวทำตัวคือมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่คุณจะต้อง สละตนเองนะครับ แล้วก็ บางเรื่องอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ไม่มีคุณค่านะครับ ไพ่เตือนให้คุณอย่าได้คิดแบบนั้นนะครับ คนเรา บางทีมัน มันมันคิดแต่ว่าอย่าไปเปรียบตัวเองกับคนอื่น นะครับเวลาเราเปรียบตัวเองกับคนอื่นมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึก คุณด้อยค่ากว่าคนอื่นเมื่อคุณไปเปรียบตัวเองกับคนที่ดีกว่านะครับมันเป็นเรื่องของใจล้วนๆนะครับ นั่นก็อาจจะหมายความว่าเนี่ยเรื่องของ การงานที่คุณรู้สึก ไม่ค่อยมีความสุขอาจจะเพราะว่าคุณเอาตัวเองเอาความสามารถตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณก็รู้สึกว่าคุณด้อยกว่าเขานะครับไพ่ไม่อยากให้คุณคิดอย่างนั้นนะครับทุกคนมีคุณค่าในตัวเองนะครับ หรือการทำอะไรที่มันไม่สามารถจะ ทำได้สำเร็จคนเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องสำเร็จในทุกเรื่องนะครับบางงานบางอย่างมันเกินกว่าที่เราจะไปแก้ไขหรือทำให้มันดีขึ้นได้นะครับบางอย่างมันเกินกว่าที่จะเยียวยาแล้วก็ปล่อยให้มันจบลงบ้างนะครับหัดคิดอะไรแบบนี้ เราไม่จำเป็นจะต้องชนะถ้าเปรียบเทียบของการแข่งขันเกมกีฬานะครับมันก็มีแพ้มีชนะ บางครั้ง เราแพ้ก็คือแพ้นะครับแต่เดี๋ยวมันก็มีเกมใหม่มาให้เริ่มเล่นนะครับ เกมโอเวอร์นี้ไปเดี๋ยวมีกดปุ่มเล่นเกมใหม่ เกมต่อไปเราอาจจะชนะก็ได้งั้นอย่าไปติดอยู่กับเรื่องเหล่านั้นนะครับถ้าคุณติดอยู่กับมันคุณยื้อมันมันก็ไม่จบนะครับแล้วมันก็จะไม่มีวันใหม่มันไม่จะไม่มีภาพพระอาทิตย์ดวงใหม่เกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นสักทีมันจะมีแต่กลางคืนที่เศร้าหมองนะครับ อันนี้ก็เป็นไพ่ที่ขึ้นมาเตือนความรู้สึกประมาณนี้นะครับ งั้นถ้าโดยโดยภาพรวมก็คือคนวันศุกร์นะครับจริงๆเรื่องความสัมพันธ์ดีมากๆนะครับโดยทั่วไปแต่คุณน่ะมีความคับข้องใจ หรือความหม่นหมองใจเกี่ยวกับเรื่องงานได้นะครับไพ่จึงขึ้นมาเตือนคุณว่าให้ปล่อยวางนะครับยอมสละยอม ยอมเป็นคนแพ้ก็ได้นะครับ ยอมให้มันจบจบไป เพื่อให้มันมีเกมใหม่หรืองานใหม่ๆเข้ามาดีกว่าที่คุณจะ กังวลอยู่กับมันติดอยู่กับมันนะครับปล่อยวางซะนะครับแล้วเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าการเงินของคุณไม่ได้แย่เลยนะครับเงินของคุณยังดีอยู่ มองสิ่งที่มันดีอยู่ให้เป็น กำลังใจให้กับตัวเองนะครับความรักของคุณก็ดี นะครับ ความรักดีผมว่าสำคัญกว่า นะครับ เพราะว่ามันคือพลังทางใจนะครับ ไม่งั้นมันก็ส่งผลถึงเรื่องจิตใจ เรื่องสุขภาพ พอจิตใจหม่นหมอง สุขภาพก็จะแย่ ก็ต้องระวังเรื่องความแปรปรวนทางอารมณ์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของอาจจะมีภูมิแพ้นะครับ ก็แนะนำให้กินน้ำเยอะๆหน่อยช่วงนี้นะครับ คุณอาจจะกินน้ำน้อยเกินไปนะทำให้สุขภาพไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ร่างกายของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มันคือเรื่องใจล้วนๆนะครับ ใจล้วนๆ ก็ขอให้คุณ มีความหนักแน่น งานอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังในเดือนตุลาสักเท่าไหร่ แต่มันไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตนะครับ ยังมีงานใหม่ที่คุณจะได้ทำและทำให้สำเร็จได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องอื่นที่มันดีอยู่แล้ว ก็ขอให้กำลังใจกับคนเกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ โชคดีครับ และนั่นก็คือดวงประจำเดือนนี้ของคุณครับ หวังว่าคุณจะชื่นชอบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคนพลิกดวงที่นี่ที่เดียวนะครับ สวัสดีครับ